แดงมื้อนี้มีน้องสาวเพิ่นพามาเที่ยวเนาะนี่มาตลอดบ่เนี่ยโดนๆมาเทื่อนึง
โดนๆมาเทื่อนึง มันใกล้ก็เลยมาดูเด้
บ้านติดกันเนาะ
แม่นรายการสบายดี
อ่านหน่อยไหมอ่านสุฟังแน่
ดีอยู่บ่พี่น้อง
พี่น้องนี่ก็เป็นคลิปอ่าน้องสาวนี่เราพาเราสอนมาเลาะมาเที่ยว กับน้องคิตตี้เนาะพากันมาเที่ยวสบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านดอนแดงเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องมาลิ้นมาเลาะอ่ามาเบิ่งป่าฝาเนาะอยู่บ้านดอนแดงมื้อนี้มีน้องสาวเพิ่นพามาเที่ยวเนาะจากช่องอ่าน้องสาวจากช่อง Nee Channel เนาะที่เพิ่นอยู่เมืองจำพรนี่แหละมื้อนี้มาลิ้นน้ำเพิ่นเนาะก็เลยให้เพิ่นเป็นนางเอกในคลิปเนาะนี่เห็นตัวจริงก็งามขนาด เห็นอยู่ในคลิปของเพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นคือตุ้ยนะคือว่าหุ่นใหญ่บัดมาเห็นตัวจริงเลยอ้าวตัวน้อยๆเอง
สบายดีพี่น้อง
อืม
ซื้อนี่นะพี่น้องมาจากซ่อง Nee Channel เนาะกะ
มากับมากับไผเนี่ย
สาวพิซี่
อ๋อมากับพิตตี้เนาะโดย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 วันนี้สองสาวเพิ่นพาบ่าวสอนมาเบิ่งผาฝาเนาะอยู่ที่บ้านดอนแดงเฮ้ไปซื้ออันขนมก่อนบ่
แม่น
ซื้ออยู่พุ่นบ่
เบิ่งมาเบิ่ง
อยู่ในบ่มีนะมีแต่ดอกไม้นะอยู่ในบ่มี
จิ้มเขาจิ้ม
ในก่อนที่จะเข้าไปชมข้างในเนาะต้องได้ซื้อปีก่อน คนลาว สามพันกีบคนต่างประเทศ ห้าพันกีบเนาะเพิ่นเปิดเวลาแปดโมงหาสิบเจ็ดโมงทุกๆมื้อพี่น้องอ่าอยู่ข้างในก็สิมีเพิ่นขายมักแตงโมเนาะขายมักแตงโมขายขนมเนาะสามปี
สามคนเนาะ
โดยเก้าพันเก้าพันเนาะ
อันบ้านเดียวกันกับเจ้าก็ให้เฮ็ดแต่ลาวไปเรามาแต่ทางอื่น
อันนั้นบ่
ได้บ่
แหละถามหัวหน้าเพิ่นเลย
ไม่ได้
อ๋อซื้อรถบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้า
รู้จักนำเด้อ
เดี๋ยวบ้านเจอกันนะ
หลายคนเนาะหลายเหาะนั้นจักแนว
อ๋อเป็นนักท่อง เป็นนักท่องเที่ยวคือเดียวซื้อรถบ่เป็นหยังดอก
มันนี่มันของเห่าของงูหลายคนบ่
อืม
นุ่งสิ้นนะนุ่ง
สิ้นบ่สาเนี่ย
ฮั่น
สิ้นได้
นุ่งสิ้นอีบ่
อืม
ผู้หญิงไงนุ่งสิ้นเหรอ
อืมผู้หญิง
แล้วก็
เพราะว่าอยู่ในกลางหนองมีอันมีหอพระบ่
นุ่ง
เศร้าอยู่บ่สิ้นน่ะ
เออก็มีบ่อนอันนั้นนั่นแหละ
เศร้าบ่หรือนุ่งซื่อ
อืม
เต้านั่นแหละ
เศร้า สองพัน
สองพัน
มันเป็นมันเป็นอันนี้เด้มันเป็นอันนั้นอัน
เขาประมูลบ่
มันบ่แม่นเขาประมูล
ใช่ใช่
สองพันบ่
แม่นมันเป็นของอันนั้น
มันซาวรถซาวรถ
อนุรักษ์
คันเด้
สองคนเนาะ
กระเทยนะไม่นุ่งกับยาซินนะกระเทยนุ่งส่งนั่นแล้ว
เคยและแห่งนุ่ง
เออนุ่งไหนนุ่งหมดได้
ไม่ต้องนุ่งเด้อนะนุ่งแต่ผู้หญิงนี่
เอา
นุ่งรถสิเป็นหยัง
สิบสาม
อืมผู้หญิงเพิ่นให้นุ่งสิ้นเข้าเนาะ
สามถอนเจ็ดเลยนะเฮ้ย
ให้นุ่งสิ้นเข้า
เนาะ
นั่นเราเป็นกระเทยพี่น้องเลยแล้วนุ่งยา
สาม
เอาเอาไปบัดนี้
เอาขาปีกับปานนั้นน่ะเด้
มันเป็นของอันนั้นเด้ร้อยมันเป็นของโครงการ
ของโครงการอนุรักษ์
อนุรักษ์
อนุรักษ์ต่างประเทศ
อนุรักษ์
ของต่าง
อืม
เออ
ประเทศเฮาก็สิ
นุ่งเนื้อได้อันนี้นะ
อนุรักษ์ธรรมชาติมาพี่มาพี่สินุ่งให้ร้อย
สิว่ามีเอาปีมีหายปีผัด
โดย
การเฮาดับไม่เอาปี้ผัดเขาก็กวดหัวปี้เด็
มันก็มีแม่นั้นแหละมันก็มีถือกับอันนั้นเพิ่นเพิ่นก็สิตีเฮาหั่นนะ
โดย อันนี้เราไปเกลือปลาบ่
เออทงห้า
มีปลาเนาะ
นุ่งบ่เป็นนะพี่น้องเพราะว่าบ่เคยมีสิทธิ์
พัน
มีปลาอันอันนี้เรา
ทงห้าพัน
ไปเกลือปลาฟ้าเนาะ
ขนมนี่ เด้ๆคือว่าสองทงห้าพัน
สองสองห้าพันตัวนี้เด้สะ
ก็คือกันนั่นแหละนี่อันนี้กับนี่กับทงห้าพันคือกัน
หมดหมดหมดแพ็คนี่เด้สะ
อืมแกะเอาตัว
หมดแพ็คเท่าไหร่หมดแพ็คอ่ะ
เบิดแพ็คนี่บ่แพ็คนี่สามสิบพันทงหนึ่ง
โดย สามสิบอ๋อ
คันเอาเบิดส่งนี่สองห้าพันก็ขายบ่เอ๊ะเอ๊ะเจ้าห้าก็ขายบ่เพิ่นเอาเบิดส่งนี่
เราเอานี่ก็ได้
อืม
ขนมเล่
เอานี่ก็เออนี่ดิ
ตะวันเนาะ
เหลือสองพันฉันเอาไป
ทงสองพันเอาหมดนี่
อืม
สี่ถุง
อืม
แปดพันนั่นหรอวะ
อืมอืม
งามแล้วงามแล้วบัดนี้นะแกออกเสื้อนะ
ใบห้าสิบ
นี่เดียวอ่าเป็นน้องสิ้นแล้วน้องสาวน้องสิ้นแล้วมันคิตตี้บนุ่งบ่
โอ้ยใบห้าสิบเลย
ค่าสิ้นค่าจ่ายก็ได้
บ่จ่ายน้ำเดียวแหละจ่ายน้ำเดียวฮะ
มันบ่มีเงินทอน
เห็นเอาเลยซะบัด
ยังพันเดียวนึง
บ่สิซื้อขนมนี่
อืมใช่
เห็นเอาเลยซะ
นะไม่เอาเงินเราก็ให้นุ่งหมู่คนเห็นแล้วคนเว้าได้นางเอ้ย
อ๋อนี่เป็นน้องน้องปลาฟ้านะพี่น้องเนี่ย น้องปลาฟ้านี่ปลาฟ้านี่
ค่อยไม่ได้
โอ้โตบักใหญ่เนาะนี่โตใหญ่ขนาดน้อยใหญ่เนาะนี่ปลาฟ้ามันมาถ่ากินอันขนมเปิดเปิดโดนแล้ววะเนี่ย
มันก็หนีเท่านั้น
เพิ่นหากระเปิดได้บ่ฮอดเดือนนี่ได้
อืมตะกี้ปิดโควิดเนาะ
แม่น
อ๋อเลย
ไปกายนี่พุ่นละ
ปิดพอดีได้
หากระเปิด
ได้ปีปลายเท่านั้น
ฟ้าโดนพอสมควรเนาะ
โอ้
ย่างเข้าไปส้มอยู่กลางหนองกันเนาะ
ไม่ป่าพา
เดี๋ยวจะเอาขนมเกลือปลาฟ้าก่อนปลาฟ้ากินขนมนะ
ปล่อยตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
อืมห้องอะไรก็
วิธีห้องฟ้าฟ้าสีห้องแบบนี้นะพี่น้อง
ห้องอะไร
ปล่อยตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวด้วยอ่ะอ่ะ
ควายห้องควายตู้
แม่ดูเฮ้ย
ควายตู้เอ้ยมากินข้าวเด้อสิวะมันคือมาซะ
อันนี้นี่มาแล้ว
มาเรามาแล้ว
ปล่อยตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวด้วยอ่ อ่ะอ่ะอ่ะ
ทิมให้มันได้ไหม
ทิมบอลแตะที่
โอ้
ปลาก็ไล่ลาย
ปล่อยตู้เอ้ยเนาะมากินข้าวเด้อ เอาคือบ่เห็นมาซะนี่
มาแต่ว่ามาฟ้า
มีแต่ปลากิน
มาอยู่ร่มที่ก็ได้ ไปตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวได้อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นสิมีวิธีฮ้องให้ปลาฝามาอีกเนาะ
ไปตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวได้อ่ะ
ควายตู้เอ้ยมากินข้าวเด้อ อ่ะอ่ะประมาณนั้น <laughs>
มาแล้วยังออกไปถามแล้วว่าคือห้องไฟตู้เนาะแต่ว่า
อืม
แต่ว่าความเป็นมามันนี่กับโบฮู้ไฟตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวเด้ออ่ะอ่ะอ่ะ ห้องมาแล้วไม่คิด
โอ้ ฮ้องได้ไหม
ไปตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวเด้ออ่ะอ่ะอ่ะ
มีแต่ปลามากินเนาะ
มีแต่ปลา ปลาพายังบ่ขึ้นมามันมันซ่าปลาพาเนาะซ่ามันบ่ไหว ไปตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวเด้ออ่ะอ่ะอ่ะ
เขาคือว่าว่าให้เด็ก
ห้องให้แน่เลิศ
ให้เด็กน้อยฮ้องมันจึงจึงมา
เลิศห้องแม่ทางพุ่นบ่ ไปทางพุ่น ไปทางพุ่นอีบ่
มีแต่ปลานะ
ไปยับมาทางพี่ ทางพี่นะพี่ ป่าแล้วเนาะ ห้องเราไม่เลิศ มันจะได้เงินนะ ไปตู้เอ้ยคือมากินข้าวเด้ออ่ะ
เป็นหนองบักใหญ่เด้มาแล้วมาแล้วตัวนึงครับ นี่ เอ๊ะ มาแล้วตัวนึง
ตู้เอ้ยคือมากินข้าวเด้ออ่ะอ่ะ
อ๋อกายซ้ำ มีแต่ป่ามา โอ้ป่าลายเลย
นี่นะกำลังขึ้นมาด้วยนะ
เดี๋ยวป่ามาแล้วปลาป่ามาแล้ว <laughs> มีแต่ปลาได้มากิน
บ่ขึ้นมาซ้ำเลิศ น้องให้มันขึ้นมาได้
อยู่แคมป์พอแหละมันจะมานะ
ค่ะขึ้นบ่ ห้องกับแม่เลย นั่นนั่นสอง
อะไร โอ้ตัวบักใหญ่นี่
ปลากาเป็นแค่เลย
นี่ปลาฟาตัวบักใหญ่
ปล่อยตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
ซำกระด้งน้อย
แล้วโผล่มา
นี่ปลาฟา
ปล่อยตู้เอ้ยขึ้นมากินข้าวด้วยอ่ะอ่ะเดี๋ยวมันกำลัง
อ๋อสองตัวสองตัว
โผล่มาแล้วค่ะ
สองตัวสองตัวสามตัว
ลายอะไรเนาะ
นี่ สี่ตัวห้าตัว
ปลาเต้น
อ่ะโค้งเลย ปลาตัวใหญ่ๆ
พอแล้วเลิศมีห้องมันจะย่ามันมาแล้ว
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่
ป่านะเนาะคือบ้านมีแต่ป่านะ
ปลายังก็
ป่าปากบ่
ปลาปาก อ๋อตัวใหญ่เลย
พอแล้วเลิศอย่าห้องมันเฮิ่นมาแล้ว กันกันมีปลากวนนี่แต่มันจะได้กินลาย
ตัวใหญ่ขนาดนั้น
เป็นนอนเนาะ
นี่มาตลอดบ่เนี่ย โดนๆมาเทื่อนึง
โดนๆมาเทื่อนึง มันใกล้ก็เลยมาดูเด้
บ้านติดกันเนาะ
แม่น ได้ในบ้านเขาเจ้าก็เข้าทางพุ้น ในบ้าน พอแล้ว
อืม
เพิ่นพอได้เสีย เด้
อันนี้มีอยู่ในมีมีหอพระมีพระพุทธรูปบ่
แม่นผ้า ผ้า เจ็ดเจ็ดสี่
ควรใช้วาจาสุภาพบ่ลบหลู่ อยู่กลางหนองจะมี มีหอพระเนาะ ให้แขกคนที่เดินทางไปมาที่มาเที่ยวไปกราบสักการะบูชาเนาะ บรรยากาศอยู่หนองปลาฝาเนาะหนองใหญ่ขนาดเลย น้องนี่กำลังเข้าไปไหว้พระเนาะกำลังอีเสียงซี่ แล้วก็ย่อหิน
ยากินก่อน
อ่ะย่อบังดู
เสียงซีก่อนเดี๋ยวสิตกเราเบิดบ่ทีเท่าไรนะ
ได้ใบยัง
เจ็ด
ใบที่เจ็ด
ไปที่เจ็ดไปกันบ่ดี
อ่านหน่อยไหมอ่านสุฟังแน่
สิดีอยู่บ่พี่น้องกันที่เจ็ดสื่อมหาคนกันนี่กล่าวถึงสุสโกเถ่าเดินดงสืบต่อไปพบพ่อ
อยู่อ้อมรอบหนองนี่ก็สิมีเรือนของพี่น้องชาวบ้านดอนแดงเนาะซึ่งเป็นอ่าชนเผ่าผู้ไทยเนาะสำหรับหนองปลาฝาบ้านดอนแดงนะ
นะ
ปลาฝาที่อาศัยอยู่ในหนองแห่งนี้เนาะมีความเชื่อถือกันว่าเป็นปลาที่ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ยห้ามผู้ใดทำลายหรือว่าทำร้ายปลาฝาอยู่หนองแห่งนี้ถ้าผู้ใดทำลายหรือว่าจับปลาไปกินนั่นตามความเชื่อนะผู้นั้นจะมีอันเป็นไปพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลยบ่มีผู้ใดกล้าจับเอาปลาอยู่ในหนองนี้ไปเฮ็ดเป็นอาหารจักเทื่อเนาะและหนองปลาฝาบ้านดอนแดงแห่งนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องผู้ใดที่อยากมาเที่ยวมาเลาะมาลิ้นมาเบิ่งมาชมปลาฝาก็สามารถมาได้อยู่ที่บ้านดอนแดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะมาทางเส้นทางไปเมืองชนบุรี
โอเค
ไหว้พระก่อนบาทหนึ่งเนาะเห็นอยู่บ่
เห็น
มื้อนี้ก็ต้องขอบใจอันน้องนี่หลายๆกับน้องคิตตี้เนาะที่พาบ่าวสอนมาเบิ่งอันปลาฟ้าเนาะเคยมาเป็นเทื่อที่สองเคยมาเทื่อหนึ่งเดี๋ยวโดนแล้วแหละ
แม่ เคยมาอยู่นะ
เคยมาเทื่อหนึ่งเนาะ
อื ถ้าไผอยากมาก็มาเที่ยวได้เนาะพี่น้อง หนองปลาฝาเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็เป็นบ้านผู้ไทยใกล้กับบ้านนี่แหละเนาะ
บ้านติดกันเนาะ
แม่นบ้านติดกันถ้าไผอยากมาก็แชตหานี่ก็ได้เนาะพี่น้องนี่สิพามาเที่ยวเนาะเพราะว่ามันเป็นเขตบ้านของเรานะสาวคิตตี้
เป็นเป็นไกด์ประจำท้องถิ่นบ่
บ่ได้เป็น <laughs> แต่ว่าถ้าไผอยากให้พามาก็พามาเนาะพี่น้อง
แต่ว่าพามาได้เนาะอืม
แล้วก็นี่ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะพี่น้องฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามช่อง Nee Channel นำแหน่เด้อ
โอเคเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ด YouTube เนาะผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมคลิปของน้องสาวเพิ่นได้เนาะเพิ่นเฮ็ดสายวิถีชีวิตเนาะ
แม่น
สายวิถีชีวิตเนาะเข้าไปกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจเพิ่นได้เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆที่พามาเที่ยวเนาะไปสิกลับได้บัดนี้เนาะกับน้องคิตตี้เนาะ
โดยไป บ่อนนั่นก็สิเป็นบ่อนถ่ายรูปนะพี่น้อง
บ่อนถ่ายรูปบ่
แม่นอยู่พู้น
อ้าวบ่ได้
ถ้าไผมาหนองปลาฝาบ่ได้ไปถ่ายรูปก็ต้องว่าบ่ได้มาหนองปลาฝาเนาะพี่น้อง
เอ้า คือว่าซั่นบัดนี้
แม่น
น้องสาวนี่สาวผู้ไทยเนาะ
เป็นคนผู้ไทยพี่น้อง
เห็นในคลิปหั่นเบิ่งหุ่นคือใหญ่ๆบัดมาเห็นตัวจริงมันตัวน้อยๆเป็นตาแพง
ต้องตัวนะพี่น้อง
บ่ได้ตั๋วแหล้วเว้าความจริง
ตัวจริงเป็นได้
สาวผู้ไทยยังเป็นตาฮักเดะนี่ปลาฟ้าเนี่ยอ๋อตัวปลาใหญ่ก็มีปลาเนาะปลาหลายขนาด
ไปย่างไปเบิ่งบ่ถ่ายรูป
ไปไปถ่ายรูปบ่ไปซะไปเบิ่งบ่อนถ่ายรูปต้นจ้ะต้นสามสาบ่อ๋อใหญ่ขนาดเนาะบ่จะเป็นบ่อนถ่ายรูปเนาะบรรยากาศดีเลยร่มเอาเรือบ่นี่เอาเรือมาเฮ็ดเนาะเฮ็ดเอาเรือมาเฮ็ดเป็นบ่อนนั้นถ่ายรูป
ฮอดแล้วหนองปลาฝาเมืองบ้านดอนแดง
Welcome to หยังฮะอ่านดูภาษาอังกฤษฮะเขาอ่านอะไร
บ่
บ่รู้
บ่รู้นะพี่น้องบ่เก่งภาษามืดแท้
บรรยากาศอยู่ที่หนองปลาฝาเนาะ หยุดนี่โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปอ่าน้องสาวนี่เราพาเราสอนมาเลาะมาเที่ยวกับน้องคิตตี้เนาะพากันมาเที่ยวอันไม่อยากน้องปลาฟ้าเนาะ <laughs> มาเบิ่งปลาฟ้าใหญ่อยู่บ้านดอนแดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะสำหรับคลิปนี้วันนี้สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวสอนแน่แล้วก็ช่องของน้องนี่เนาะ
นี่นะเนาะพี่น้อง
เป็นกำลังเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะหาก็เริ่มเฮ็ดเนาะคนติดตามมันยังบ่หลายเนาะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเขาแหละเนาะช่วยกดติดตามให้ในช่องผู้สาวเนาะยังโสดเด้อพี่น้องเลย <laughs> โสดบ่สองนี่
แม่นโสดเบิดซองเนาะพี่น้อง
บ่าวสอนแล้วบ่โสดแล้วโอ้ยบ่ยอกเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะสบายดี